สวัสดีค่ะ พบกับ Udy ETM นะคะ วันนี้ Udy มีข้อมูลการซื้อขายคาร์บอนเครดิตทั้ง สอง แบบเลยก็คือทั้งแบบ over the counter กับ exchange platform เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่า สอง รูปแบบเนี้ย ข้อมูลจะเป็นยังไง ก่อนไปฟังข้อมูลการซื้อขายคาร์บอนเครดิตนะคะ อย่าลืมกดติดตาม Udy แล้วก็แชร์ข้อมูลนะคะในเรื่องโครงการปลูกป่า Silver Oak ไปให้เพื่อนๆด้วยนะคะ ไปฟังกันค่ะ Udy ขอบอกก่อนนะคะว่าโครงการ ข้อมูลที่จะบอกเนี่ยเป็นข้อมูลปริมาณและข้อมูลการซื้อขายคาร์บอนเครดิตจากโครงการ P W นะคะของประเทศไทยเท่านั้นนะคะ ซึ่งการซื้อขายในประเทศไทยคาร์บอนเครดิตเนี่ยเราจะซื้อขายกัน สอง รูปแบบด้วยกันก็คือรูปแบบที่หนึ่งนะคะ Over the counter เนี่ยนะคะเป็นการตกลงซื้อขายกันระหว่างบุคคลต่อบุคคลเลยค่ะ แบบตกลงกันโดยตรงเลยนะคะ นั่นหมายความว่าปีงบประมาณนี้นะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยมีการซื้อขายผ่าน over the counter หรือซื้อขายกันเองเนี่ยนะคะ มีมูลมีปริมาณการซื้อขายก่อนปริมาณการซื้อขายถึง หกแสนหกหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย กิโลกรัมคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่าค่ะ นี่คือปริมาณของคาร์บอนที่เราซื้อขายกัน แต่ถ้าเทียบเป็นมูลค่านะเทียบเป็นมูลค่าก็จะตกอยู่ที่แปดสิบสี่ล้านหกหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยห้าบาทค่ะทุกคน อันนี้โดยประมาณนะข้อมูลจาก ที จี โอ หรือว่าอบกนะคะทุกคนสามารถเข้าไปเช็คได้เลยค่ะ นั่นเป็นข้อมูลของการซื้อขายแบบ over the counter แต่การซื้อขายคาร์บอนเครดิตนะคะมี สอง รูปแบบอย่างที่ได้บอกแล้วในวิดีโอคลิปที่แล้วนะคะทุกคนสามารถไปกดดูได้ แบบที่ สอง การซื้อขายผ่านแพลตฟอร์มหรือเรียกว่า exchange platform นะคะซึ่งประเทศไทยเนี่ยตอนนี้เรามีอยู่แพลตฟอร์มเดียวชื่อว่า เอฟ ที ไอ เอ็กซ์ เดี๋ยวขึ้นให้นะคะ เอฟ ที ไอ เอ็กซ์ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าการซื้อขายผ่านแพลตฟอร์มในประเทศไทยนั้น มีปริมาณการซื้อขายอยู่ที่กี่พันกิโลคาร์บอนแล้วก็ตีเป็นมูลค่าเท่าไหร่ ค่ะสำหรับการซื้อขายผ่านแพลตฟอร์มนะคะก็จะมีปริมาณการซื้อขายอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด กิโลกรัมคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่านะคะซึ่งมูลค่านั้นจะอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามร้อยสี่ บาท โดยประมาณนี่คือการซื้อขายผ่านแพลตฟอร์มนะคะ ทุกคนเห็นความแตกต่างไหมคะ ระหว่างการซื้อขายแบบเอ่อ over the counter ซื้อขายกันเองนะคะ กับการซื้อขายผ่านแพลตฟอร์มนั้นยอดแตกต่างกันมากเลยนะคะ ซื้อขายผ่านแพลตฟอร์มนั้นอย่างที่บอกอะคะมูลค่าอยู่ที่ประมาณแสนกว่า เฉพาะปีงบประมาณนี้นะคะไม่ไม่นับยอดสะสมนะคะปีงบประมาณนี้แสนกว่าเองทุกคน นั่นหมายความว่าแพลตฟอร์ม เอฟ ที ไอ เอ็กซ์ ในประเทศไทย ผู้ที่มีคาร์บอนเครดิตที่จะขายผู้ผลิตคาร์บอนเครดิตกับผู้ซื้อเนี่ยก็ยังใช้ การซื้อขายคาร์บอนเครดิตผ่านแพลตฟอร์มน้อยอยู่ นี่คือโอกาสนะคะถ้าท่านมองเห็นโอกาสตรงนี้บอกได้เลยว่า เรื่องการซื้อขายคาร์บอนเครดิตเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆ และแน่นอนที่มาของคาร์บอนเครดิตที่ดีก็คือการปลูกป่า และการปลูกป่าไม่ใช่ว่าป่าไหนก็ได้อย่างที่บอกคือ Silver Oak ซึ่งเป็นไม้ที่มาจากออสเตรเลีย เพราะใครสนใจนะโครงการปลูกป่า Silver Oak เนี่ย ขอข้อมูลเพิ่มเติมมาได้เลยนะผ่านครูอูดี้นะคะ จะเห็นได้ว่านายทุนเนี่ยเขาเริ่มมาก่อนหน้าเราเนี่ยเยอะมากๆทุกคนแต่มีจำนวนน้อยอยู่ หลายคนอาจจะมองไม่เห็นแทบจะไม่รู้เรื่องเลย เพราะฉะนั้นถ้าเราไปพูดในที่สาธารณะตอนนี้ ก็ยังมีบางคนที่ไม่รู้จักคาร์บอนเครดิตนะคะแต่หลายคนเนี่ยรู้จักแล้ว เพราะฉะนั้นใครติดตามครูดี้ไว้จะโชคดีมากๆ คุณอินเทรนด์มากๆนะคาร์บอนเครดิตเป็นธุรกิจใหม่ที่น่าจับตามองมากๆ แล้วใครลงทุนก่อนคนนั้นได้ก่อน เพราะฉะนั้นโอกาสตรงนี้มาแล้วใครอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการซื้อขายคาร์บอนเครดิตนั้น ติดต่ออูดี้มานะคะ แล้วอย่าลืมแชร์ข้อมูลดีๆ เหล่านี้ไปให้คนที่ท่านรู้จักด้วย แล้วก็เซฟ วิดีโอคลิปไว้เพื่อกลับมาดูย้อนหลังได้ค่ะ และพบกันคลิปหน้ากับความรู้ดีๆ ในเรื่องของคาร์บอนเครดิต และโครงการปลูกป่า Silver Oak รวมถึง e-commerce shopping online platform ด้วยนะคะ ติดตามครูดี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ